นีโอไลฟ์นะครับบุคลากร ผู้ประสบความสำเร็จและผู้ที่กำลังจะประสบความสำเร็จ จงมีแต่ความสุขนะครับมีความเจริญก้าวหน้า ตลอดไปครับ
ค่ะร่วมทำพิธีเปิดงาน Success Together Connect the Dot to ASEAN ในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
นับพร้อมๆกันนะครับ 5 4 3 2 1
4 3 2 1
ค่ะคุณผู้ชมคะโหมโรงกันด้วยการแสดง Connect the Dot to ASEAN และละครหุ่นคนที่เรียกความสนใจแก่ผู้คนกว่า 70,000 คนในฮอลล์ได้เป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นเป็นการเปิดตัวพันธมิตรทางการค้าบริษัท API ผู้ผลิตผลิต
所以这个产品现在在泰国，我们想跟
ภัณฑ์เพื่อสุขภาพและยา
New Life 合作，一起来
จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
销售。
ก็ตอนนี้คุณวูอยากอยู่เปิดตลาดเมืองไทยอยากทำกับ New Life เลยครับอย่างบริษัทเดียว只有一个公司
现在一个，现在一个
对吗？กับ New Life นะครับ
，only New Life。
Only New Life 只有 New Life นะครับ
Yes。啊，所以我们想跟大家一起分享我们的产品。
เขาอยาก กับ ผลประโยชน์ของ ผลิตภัณฑ์จากมอบให้ทุกท่านเลยครับ
好，谢谢大家，
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
谢谢大家，谢谢。
ขอบคุณมากมากครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณดรแฟรงค์วูนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากบริษัท API จำกัดที่เป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์จากผึ้งอาหารเพื่อสุขภาพ และยารักษาโรคนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ
ที่มาร่วมมือกับ Neo Life ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีต้อนรับ ในความร่วมมือ ระหว่างบริษัท New Life กับบริษัท API จำกัดจากประเทศญี่ปุ่น ในการที่จะร่วมตกลง ในการค้าร่วมกัน ใน ปีนี้ และ ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่ ได้ มีตัวแทนนำเรียนพี่น้องสมาชิกไปแล้วนั้น ก็จะได้มีการ ยื่นจดทะเบียนอย.กับกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้อง และนำเข้าสู่ ระบบการจัดจำหน่ายอย่างถูกต้องใน อนาคตอัน เร็วนี้อีกต่อไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราในอนาคตด้วยครับ
ของสุขภาพด้วยเป็นการเสริมทัพ
ใช่
เป็นการร่วมมือกันจับมือกันเป็นพันธมิตรกัน
ครับ
ตามด้วยผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อความงามระดับสากลจากความร่วมมือของประเทศไต้หวัน
จากความร่วมมือกัน
และสหรัฐอเมริกาในนาม
ของบริษัทผู้เชี่ยวชาญ
Sunmax ค่ะ
ด้านการวิจัยทางการแพทย์ เทคโนโลยีทางชีวภาพของประเทศไต้หวัน กับบริษัทผู้ผลิตยารายใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกา ขอเชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงาม
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณท่านประธานดร.นพรุตเวชกุลและท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมอีกทั้งท่านผู้บริหารที่อยู่บนเวทีนี้ วันนี้นะคะทางบริษัทตัวแทน บริษัทซันแม็กมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ทางบริษัท Neo Life ได้เปิดโอกาสให้ทางบริษัทซันแม็กได้มีโอกาส นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้กับท่านสมาชิกได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่จะทำให้ผิวพรรณ ดูสดใส นะคะแล้วก็สร้างคอลลาเจนนะคะจริงไหมคะคุณหมอ
จริงครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นทางเลือกนี้นะคะสินค้าชนิดนี้อีกทั้งคอลลาเจนตัวนี้มหัศจรรย์ค่ะถ้ามหัศจรรย์ยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่บูธนะคะทางบูธจะมีคุณหมอนะคะและทีมงานนะคะจะคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะก็ภายใต้สโลแกนที่ว่า
สวย
สวย มหัศจรรย์ด้วยซันแม็กค่ะขอบคุณค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญ
เนื่องจากว่า
นั่นก็คือการร่วมมือกันระหว่างบริษัท Neolife International จำกัดและธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
พี่น้องสมาชิก และพี่น้องลูกค้าของเรา ทั่วประเทศ ต้องทำธุรกรรมทางการเงิน
ในการทำพิธีลงนามการตกลงร่วมมือกันในการขับเคลื่อนธุรกิจผ่านบัตรเงินสดธนาคารไทยพาณิชย์
กัน เกือบทุกวันในปัจจุบัน เพื่อที่จะเพิ่ม
โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารของไทยพาณิชย์และท่านประธานดร.
ความสะดวกสบาย และความเชื่อมั่น
นพรุตร่วมกันลงนามค่ะ
ให้กับพี่น้องสมาชิกและ ลูกค้าของบริษัท เราจึงได้มีการตกลง ร่วมมือกันระหว่างบริษัท New Life กับธนาคารไทยพาณิชย์ ในโครงการ SCB Exclusive Payment Card ในครั้งนี้ และหวังว่าโครงการนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง สมาชิกพี่น้องลูกค้าของบริษัท New Life และบริษัทในเครือของเรา ทั่วประเทศไทย ที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายอีกอย่างมากมายครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะของธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยครับ
การรับชำระเงินสินค้าต่างๆสมาชิกเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราก็ได้นำนวัตกรรมใหม่เข้ามาสู่ Neo Life นะครับเพื่อช่วยให้การรับชำระค่าสินค้าต่างๆเนี่ยสะดวกปลอดภัยนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายมีข้อมูลให้พร้อมเสมอนะครับผมก็เชื่อว่านวัตกรรมแบบนี้เนี่ยก็ต้องผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์สำคัญเท่านั้นที่จะเห็นนะครับแล้วก็ถ้าผู้บริหารวิสัยทัศน์แบบนี้นะครับผมคิดว่าสมาชิกล้านคนนี่เป็นเรื่องน้อยอีกไม่นานจะเห็นเป็น10 ล้านคนนะครับแล้วก็ธนาคารก็ยินดีจะให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณคุณไตรรงค์บุตรากาศนะครับและเรียนเชิญท่านประธานดร.นพรุตเวช
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความภาคภูมิใจในการร่วมลงนาม กับธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
ต่อจากนั้นเป็นการร่วมแสดงความยินดีกับผู้ประสบความสำเร็จของบริษัท Neolife ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาดค่ะ
หัวหน้าฝ่ายการตลาดอองมิน หัวหน้าฝ่ายการตลาดเอทีบ หัวหน้าฝ่ายการตลาดเอเอเมียงหัวหน้าฝ่ายการตลาดเอเอมู หัวหน้าฝ่ายการตลาดบังโฮม หัวหน้าฝ่ายการตลาดโจแบรี่หัวหน้า
นะคะหัวหน้าฝ่ายการตลาดแนนไคเอ็กหัวหน้าฝ่ายการตลาดแนนลินคายหัวหน้าฝ่ายการตลาดแนนไมแนนหัวหน้าฝ่ายการตลาดหงานอีตุงนะคะหัวหน้าฝ่ายการตลาดหนานหนุยตาลหัวหน้าฝ่ายการตลาดหนานทานทานวินหัวหน้าเชี่ยวพัดขุนทศหัวหน้าเดชาโพสีสมหัวหน้าเด็ดคำผิวมาหัวหน้าเดือนเพ็ญภักดีผลหัวหน้าเดือนดวงชูก้านหัวหน้าทเวียนทับแสงดีหัวหน้าเท่งสืบตาสีและหัวหน้าเทียนขุขันค่ะ
หัวหน้าเล็กสังสุวรรณหัวหน้าเล็กประเสริฐหัวหน้าเลิงแก่นนลาหัวหน้าเลิศชัยอรุณวัชรินทร์หัวหน้าเลียงพเดิมหัวหน้าเลียนโคตรศรีหัวหน้าเวนิสาแสงสว่างหัวหน้าเวียงดองสดใสหัวหน้าเสกียรติเอี่ยมประโคนหัวหน้าเสถียรเชื้อดีหัวหน้าเสถียรชัยชมพูหัวหน้าออนไลน์
Neo Life เราทำได้
เราทำได้ เยี่ยม
เยี่ยม
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
มันก็มีเรื่องราวให้เราต้องคิด ในเมื่อทุกๆสิ่ง
เรียนเชิญลงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับลงทางไหนนะฮะ
ไม่มีอะไรที่มันจะง่ายไปเสียทุกอย่าง
รายการต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ประสบความสำเร็จทุกท่านด้วยนะคะ เสียดายจริงๆ เวลาของรายการในช่วงนี้หมดซะก่อน คราวหน้ารายการจะนำภาพบรรยากาศและกิจกรรมต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีก เพราะงานในครั้งนี้ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตของใหม่เจริญปุระ และยังมีการประกวด Neo Star Project One ที่ได้ดารารับเชิญอย่างแพนเค้กเขมนิจ อ๋อมอัครพันธ์ และโลมรัชตะ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ Neo Star Project One กันด้วย และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการมอบโชคซึ่งในครั้งนี้รถยนต์ถึง 5 คันทั้งจาก Neo Life และหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจอีกด้วยค่ะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมช่วงหน้ามาพบกันในช่วงคุยกับนักขายค่ะ
นวลเพื่อมวลชน นีโอไลฟ์มากมีคนดีทั่ว ไม่เกรงกลัวกล้าแกร่งทุกแห่งหน
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับนักขายครับแหมอาชีพนักขายตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเลยครับแน่นอนครับบนเส้นทางสายนี้ก็เหมือนกับเส้นทางสายอื่นครับมีทั้งผู้ประสบความสำเร็จ และผู้ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับผู้ประสบความสำเร็จก็จะมีทั้งวิธีคิดโอกาส รวมทั้งองค์กรหรือหน่วยงานที่เข้าไปทำด้วยครับว่าเป็นอย่างไร วันนี้ผมมีผู้ประสบความสำเร็จ3ท่านครับจากบริษัทนิวไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนักคิดครับ
ครับก็นำทัพโดยท่านรองประธาน
ครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้พกทองมาเต็มตัวเลย จริงๆเห็นใส่ทองนี่บางทีหน้าหมั่นไส้นะครับ แต่จริงๆคือเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
ท่านประธานระดับเสื้อแดงรองประธานระดับเสื้อแดงทุกคนขึ้นไปนี่ จะใส่ทองกันอย่างนี้
ใส่ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ปกติถ้าไม่ใส่รู้สึกมันขาดไป
ถ้าไม่ใส่สิไม่ปกติ
ไม่ปกติครับ
<laughs> นะครับเดี๋ยวมาแนะนำกันก่อนว่าเป็นยังไงมาก่อนที่จะรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จยังไง มาแนะนำกันทีละคนดีกว่าครับ เริ่มที่ท่านรองประธานเลยครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับเรียนอะไรสวัสดีครับทุกท่านครับ ครับผมเกียรติศักดิ์วุฒิสิงห์ครับตำแหน่งปัจจุบัน ก็คือรองประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท New Life
ครับ
International จำกัดเป็นคนจังหวัดอุดรธานี
คนอุดรธานีนะ
ครับคนอุดรครับ
ครับผมครับเอาเชิญครับ
นิวไลท์สวัสดีค่ะ ผู้จัดการสุภัตตาเขาอินค่ะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับผมครับเชิญครับ
นิวไลท์สวัสดีค่ะ ผู้จัดการวิภาพรคำวรรษาค่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ห่วยอยู่อีสานเฮือนเหมือนปะนี่
ค่ะ
น้ำกันหมดเลย
<laughs> เรามาพูดสัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานดีไหมนี่ <laughs> เป็นยังไงมาจากไหนนี่สบายดีบ่
ค่ะ
บ้านเฮาฝนตกว่าได้เมื่อบ้านว่าเดี๋ยวนี้
กลับเมือค่ะเพิ่งมาค่ะ
<laughs> อ้าวครับเดี๋ยวเราจะมาฟังครับขอทักทายญาติพี่น้องเนี่ยนานๆได้เจอกันนะฮะครับมาที่ท่านรองประธานเกียรติศักดิ์ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนทำอะไรอยู่ครับนี่ครับ
เมื่อก่อนก็ทำหลายอย่างนะครับเริ่มแรกก็ เติบโตมากับท้องไร่ท้องนา
ทำนาภาษาบ้านเฮาเนาะกับ
ทำไร่ทำนาทำสวนครับ ก็มีโอกาสได้เรียนหนังสือก็พอสมควรในระดับหนึ่ง
อืม อืมอืม
ก็ทำงานรับราชการอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อไปรับราชการด้วยอืมอืม
ครับอยู่กองทัพภาคที่ 2ครับแล้วก็ต่อมาก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเนื่องจากผมชอบดนตรี
ครับ อ๋อเป็นคนรักดนตรีรักเสียงเพลง
ผมชอบเล่นดนตรี รักเสียงเพลงครับ
แล้วยังไงครับ
ก็ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จในด้านการเล่นดนตรีด้วย
อืมอืม
เพราะก็สามารถที่จะ มีงานก็
เล่นอะไรเมื่อก่อนเล่นอะไร
ผมเริ่มแรกผมเล่นกีตาร์เล่นซุงธรรมดาเล่นซุงเล่นพิณนะครับ
อ๋ออืมอืมเล่นพิณเล่นซุงอ่าครับ
มาจากบ้านนอก ครับ ครับ ก็มาพัฒนาเอาตอนหลังๆที่เข้ามาสู่กรุงเทพมาเล่นดนตรีร้านอาหาร
อืมอืม อืมอืม
ก็พัฒนามาจนไปเรียนต่อที่โรงเรียนสอนดนตรีเขา
ครับ
จนสามารถเล่นโน้ตเล่นอะไรได้
อืมอืมอืม
จนถึงขั้นว่าต่อมาก็ เขาให้เป็นนักดนตรีเป็นอาจารย์นักดนตรีได้
อ๋อเป็นอาจารย์ดนตรีด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะนี่
อาจารย์นักดนตรีด้วย ครับก็ลืมหมดทุกอย่างเลยพอเป็นอาจารย์นักดนตรีก็ตอนนี้ก็เหล้าเยอะ
อ่า อ๋อ เหล้าเยอะนี่ไม่ใช่เหล้า
เหล้า
สุราเนี่ยนะโอเคก็คือพอเข้ามากรุงเทพ
สุรา
ก็เริ่มไปเรียนเป็นครูดนตรี
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็ทำดนตรีพอดนตรีมันก็ชีวิตคนกลางคืนนะเนาะ
ใช่
มันก็ต้องกรึบกรับกรึบกรับไปเรื่อย
ก็ต้องมี
ปลุกวิญญาณศิลปินหน่อยเออแล้วยังไงต่อครับทีนี้
ใช่ ก็มีเงินมีทองช่วงนั้นก็ไปรับงานตามห้องอัดละเริ่มรู้จักครูบาอาจารย์หลายๆคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ถือว่าอูฟูแล้วอ่า
ผู้ฟูละ ก็รับเงินจากห้องอัดทำเพลงทำอะไรให้กับเขา
ครับ
ต่อมาก็มีการพัฒนาถึงไปเล่นดนตรีร้านอาหารไทยในต่างประเทศ
อ๋อ
ไปครับแถวฮ่องกงแถวญี่ปุ่นเนี่ยเคยไปเล่น
อืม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 ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ได้เงินมาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถือว่าไม่ธรรมดานะ
เออเออ เออเออ
มาจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับก็ถือว่าในใจตอนนั้นคิดเนี่ยครับคิดว่า
เออเออครับ อืม
คงไม่มีความจนแล้วแหละ
อ่าชีวิตคงไม่แล้วมันไปไกลมากอ่ะ
ทำอย่างเดียว โอ้ทำอย่างเดียวเลย ทำอย่างเดียวทำอย่างเดียวมุ่งมั่นทำอย่างเดียว
ครับ
เพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามันคิดผิดไป
อืม
เพราะว่าได้เงินมาทำร้านอาหาร ทำไปทำมาร้านอาหารก็เจ๊ง
อ๋อที่คิดผิดคือพอมีทุน
ครับ
มาทำ